นี่ลีลาการตำยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวพี่ตู่ชิมให้พี่ตู่ชิมก่อนโอ้โหอันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบนะ
ครับ
จุกล้นกล่องล้นถ้วยไปเลยนะ
ใช่พี่หมูยอก็ขึ้นตอนนี้
นี่ ผม
เอ้ยแล้วต้องสวัสดีแฟนคลับด้วย
อืมวันนี้เรามากันสามสี่ช่องนะเอาชิมกันทุกช่องเลยไหนๆก็มาลุงตู่ใจดีเลี้ยงนะ
อันนี้ไม่เคย
ไม่เคย
ลองดู
เดี๋ยวต้องราดน้ำยำหน่อยคุณต้องโดนต้องโดนน้ำส้มตำหน่อยอืมมันเยอะจริงๆนี่เยิ้มๆเลยเอา street food เอานี่อืมหนุ่มเมืองชล Channel ยูทูบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำลุงตู่นะเรากลับมาอีกแล้วนะเคย
ได้
มาเก็บบรรยากาศให้ดูไปรอบนึงแล้วนะเดี๋ยววันนี้มาซ้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ
อะไรสั่งได้ครับ
เดี๋ยวไปทักทายพ่อค้านะพี่ตู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
นี่กลับมาอีกแล้ว
ครับขอบคุณครับพี่
อันนี้ตำอะไรอยู่ครับ
ปูปลาร้าพี่
พวกนี้เท่าไหร่พี่
สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
นี่นะ
ราคาเดิมพี่
ราคาเดิมยังไม่ของขึ้นแต่เรายังไม่ขึ้นราคาเนาะ
ได้ให้แบบจุกไป
ให้กันแบบจุกๆไปเลยเนาะ
ครับแบบนี้เลยพี่อืม
นะพิกัดร้านนะพิกัดร้านอะไรพี่เดี๋ยวให้พี่ตู่บอกนะพิกัดร้านนะที่ไหนนะตลาดน้ำลำพญา
ใช่ตลาดยาวพี่
ขายวันไหนบ้างพี่
ตามราชการเลยพี่วันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์
วันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ครับแล้วก็วันหยุดปกติเลยพี่
วันหยุดปกตินะนี่เดี๋ยวมาดูสี่สิบบาทจุกๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับพี่
นี่สีสันน้ำปลาร้ายังน่ากินเหมือนเดิมนะ
ครับพี่เป็นเอาถ้วยได้ไหมครับอันนั้นอ่ะได้ เป็นห้าสิบครับผม
เดี๋ยวงั้น รีวิวตำอะไรรีวิวกินยังไง
อ่าสั่งเลยสั่ง
สั่งเลยครับพี่
เดี๋ยวรีวิวกิน
ปลาร้าดิ
ได้
เอาดิปลาร้าเขาแซ่บอยู่แล้วอันนี้
อันนี้
ตำอะไรครับลุงตู่
ยอปลาร้าครับพี่
ฮะ
หมูยอปลาร้า
หมูยอปลาร้านะ
ใช่
เล่นมุกหน่อยปะล่ะ ลุงตู่ไม่กล้าเล่นมุก
<laughs> ไม่เอาสิ
เล่นเหมือนเดิม
ไม่เอาสิ
ไม่เอาสิ นี่นี่เป็นตำหมูยอนะ
ครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท นี่ลีลาการตำยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวพี่ตู่ชิมให้พี่ตู่ชิมก่อน อ่อนหวานไปนิดนึงลุงตู่บอก
ครับ ทำอะไรดีครับ สั่งได้ครับ
โอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบนะ
ครับ
จุกล้นกล่องล้นถ้วยไปเลยนะ
ได้พี่หมูยอก็ขึ้นตอนนี้
นี่ นี่ไปแล้ว
ครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ช้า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 หน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
ครับ
อันนี้เป็นตำอะไรครับลุงโต
ตำผลไม้ครับพี่
ตำผลไม้ของใครเอ่ย ของใครลุงโต
ของปั่นป่วนชาแนล
ผมให้
<laughs>
<laughs> งง ครับพี่
นี่ลุงตู่ใจดีนะวันนี้
ลุงตู่ใจดีน้ำมันลดสามบาทแล้วนะ
น้ำมันลงสามบาทเหรอเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวผม
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
อันนี้ลุงตู่ป่ะ
ลุงตู่
ลุงตู่
ใช่
ดูดูชื่อร้านลุงตู่เปล่า
ใช่ ดูชื่อร้านด้วย
วันนี้ลุงตู่ใจดีตำส้มตำให้กิน
ใจดีนะทำส้มตำนะ
<laughs> ได้พี่
นี่ตำผลไม้นะตำผลไม้ลุงตู่ขายอะไรลุงตู่
กี่ถุงครับพี่ สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
ครับ
ลุงตู่ขายมีกำไรไหมเนี่ย
มี
อย่างว่าแล้วเนาะกินหลายทางเป็นอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ไม่อืมไม่เอาสิพี่
ฮะ
อย่าไปอันนั้นกับเขา
อ๋อก็มีเก็บดอกเก็บอะไรไงหลายทาง
เอาลุงตู่เปลือกทิ้งทำไมอ่ะ
ทำไมอะครับ
โอ้โห
โอ้ยดูสี่สิบบาทมีอะไรมั่งมีสับปะรดมีแอปเปิ้ล
ใช่
ไม่ใส่เปลือกนะ
ไม่ใส่เปลือก
ไม่ใส่เปลือกไม่ใส่เปลือก
แต่อันนี้ไม่ใส่เปลือกนะ
มีสับปะรดมีแอปเปิ้ล
แอปเปิลใส่เปลือก
มัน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 ต้องใส่อะแอปเปิล
แอปเปิลต้องใส่
ใช่
อันนี้อะไรครับ
ฝรั่งครับ
ฝรั่งบักสีดา
บักสีดา
ครับพี่
คนอีสานเรียกว่าบักสีดานะ
อ่าแล้วทศกัณฐ์ไปไหนอ่ะ
ถ้าคนไทยก็ฝรั่ง ฝรั่งดองเลดี้นะ
อันนี้ทศกัณฐ์เพิ่งปล่อยตัวมา
ใช่
นี่สามอย่างไม่มีมังคุดเลย
แป๊บหนึ่งครับพี่
อ๋อมังคุดใส่ที่หลัง
ใช่
นี่พี่ปวนพี่ปวน
อันนี้มันครกหรือมันถังเนี่ยลุงตู่
<laughs>
ผมสั่งมาอีกแล้วนะ
โอ้โห ผมว่าในครกในสามคนโอบเลยนะนะก็เริ่มนะครับ
อันนี้คกคกมาจากสารคามนะครับ
สารคามเลยเหรอ
ใช่
มีชมพู่อีก
เพราะว่า เจกเขาไปเป็นนายอำเภออยู่นั่นเขาก็เลยซื้อมาฝาก
นี่
ชมพู่พันธุ์อะไร
พัน
นี่
เพชรมั้ยเพชรปะไม่แน่ใจพี่ ซื้อเขามาอีกทีหนึ่ง
ช่างมันผมถามให้ลุงตู่งง เพราะพันธุ์นี้ลุงตู่ก็งงอยู่แล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหมไม่เกี่ยวกันพี่
นี่ อันนี้เท่าไหร่นะลุงตู่ครกเนี่ย
สี่สิบครับ
ลุงตู่ประชดใครหรือเปล่าเนี่ย ใส่ทิ้งขนาดเนี้ย
ไม่นะผม
<laughs>
ผมตามนี้เลยนะพี่ผมไม่ได้ออกกล้อง
หน้าไม้หลังไม้แบบนี้นะ
แบบนี้เลยพี่
อันนี้ใส่ปลาร้าป่ะลุงตู่
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ใช่ไหมถ้าตำผลไม้เราไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ครับพี่
อ๋ออย่างเดียวใช่ไหม
ห้าสิบครับ ครับ ปลาร้าถ้าคือต้องบอกอ่ะ
ถ้าใส่มันเพี้ยนเลยป่ะ
เพียนครับ
เพี้ยนใช่ไหมคือ
ขอบคุณนะครับ คือต้องคุยกันทีแรกเลย
มังคุดลงไปยัง
ยังพี่
น่ะโหทั้งหมดกี่อย่างผลไม้กี่อย่างเนี่ย
อ๋อมีมีมังคุดด้วยเหรอ
มีครับ
มังคุดนี่เราเอาเปลือกแล้วไหม
เอาเปลือกครับเอาเนื้อทิ้งครับ
เอาเดี๋ยวเอาจริง
นี่ ดูสี่สิบบาทไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยยำผลไม้ไม่เคยเห็นอะ
ตำตำนี่เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ
เออตำผลไม้
นี่เอาเอา เดี๋ยวถ้าคนเข้ามากินต้องให้ได้แบบนี้นะลุงโต
แบบนี้เลยพี่
แบบนี้นะ
ลงปกนะ
ตรงเลยครับ
ถ้าคนมากินเราแถมเปลือกใช่ไหม
ใช่ครับจะได้พิเศษไปครับพี่
โอ้โห
จะได้พิเศษไป
ทั้งหมดผลไม้กี่ชนิดเนี่ยปันปวน
แล้วแต่ผมเลย
ตามใจพ่อค้าเลย
ครับ
นี่
ได้ทุเรียนมันต่ำนะเนี่ย
<laughs>
ผมรอป่าละอูอยู่
เราปลาละอูเลยนะ
ครับเพิ่มมันน้ำมันแพงไปไม่ได้อีก
ยังไม่เคยยังไม่เคยมีใครทำนะลุงตู่ลองไหมตำทุเรียน
ไม่ไหวพี่
โอ้โห นี่นี่เดี๋ยวเราเอากันข้างร้านเลยนะ นี่นะไหนมาดูหน่อย
สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
ครับพี่
โอ้โห
ไหนดูปวดดู
นะ
นี่นะอืม
อันนี้คือ
มังคุด
มังคุด
สับปะรดแอปเปิ้ลชมพู่
โอ้สับปะรดแอปเปิ้ลชมพู่
ฝรั่ง
นี่วันนี้ลุงตู่ใจดีนะ
ครับ
ลุงตู่ใจดีมาเจอลุงตู่ลุงตู่ตำผลไม้ให้กินนี่
หลัง
สั่งได้ครับ
หลังจากค่าน้ำมันลดแล้วใจดีนี่ต่อ
อ่า
อ่าเบิ้ลเลยนะลุงตู่นะ
นี่ เกี่ยวกันเปล่า
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับสั่งได้นะครับ
นี่นะสี่สิบบาทผลไม้
สี่สิบบาท
จุกๆเลยนะนี่นะเดี๋ยวเรา
ตำอะไรดีครับพี่
วันนี้มาเจอลุงตู่ลุงตู่ใจดีเลี้ยงตำผลไม้นะ
ตำไทยเผ็ดไหมพี่
คุณเคยเห็นตำผลไม้ไหม
พริกเม็ดเดียวใส่ถ้วยใส่ถุงครับ
เคยแต่ไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้
ครับผมเปรี้ยวหวานนะพี่นะ
เท่าไหร่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
บ้าไปแล้ว
จริง
เขาขายจริงเขาขายอย่างนี้เปล่า
ไม่รู้ลุง
ขายเอาใจเราเฉยๆเปล่าคนอื่นมาซื้อได้อย่างนี้ไหม
ได้อย่างนี้ไหมลุงโต
ตามนี้เลยพี่
ตามนี้เลยยืนยันนะ
ตามนี้เลยเห็นไหมยืนยัน
ออกสื่อนะ
ออกสื่อ
ออกสื่อเลยพี่
ขอช้อนอีกคู่หนึ่งพี่
ได้พี่
ถ้าถ้าไม่ได้ตามนี้ตลาดน้ำลำพญามาได้เลยนะครับ
อืมเร็วๆเถอะน้ำลายผมไหลแล้ว
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เอาอะไรก่อนดีวะ
น้ำลายผมไหลแล้ว
อันนี้คือ
อะไรอะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล นี่นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูโอ้ยกุ้งเขาตัวใหญ่มาก นี่เป็นชมพู่นี่ นี่นะอืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม
อร่อยว่ะ
โดนอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม
เราไปซื้อตำรถเข็นเนี่ยนะ ไอ้ที่ว่าเป็นผลไม้บางทีลูกเดียวก็ล่อยี่สิบบาทแล้ว
อืม
อันนี้ก็โอ้อยู่นี่คือถ้วยใหญ่นะครับนี่ถ้วยเบอเริ่ม
ดูนี่อ่ะ อืม ลุงตู่ใจดีนะวันนี้มาเลี้ยงส้มตำ
เขาเรียกเขาเรียกส้มตำเหรอ
ตำผลไม้อ่ะ
ตำผลไม้ครับพี่
อันนี้คือชมพู่
อืม กี่อย่างแล้วสองอย่างสามอย่างแล้ว นี่อันนี้ก็เป็น
อะไรวะ
อะไรสั่งได้ครับ
มังคุด
มังคุด นะ อือหือ
เออ
ตำผลไม้
เอางี้มาอีกคนนึงนะครับนี่ street food มาลองเลยมา มา
ลองดูลองดู
ลองดู
นี่เรามากันสามสี่ช่องนู่นวันเนี้ย อะไรเป็นไบค์วะเนี่ย
เอาอัดยัง
อ่านแล้ว
สวัสดีทักทายแฟนคลับไง
ขอบคุณครับพี่
อ่าเป็นไง
เอาชิมดูเป็นไงฝีมือลุงตู่ผม
ไม่ใช่เรามาเฉยๆเราต้องสวัสดีแฟนคลับด้วย
ได้
อืม
ดูเป็นครับด้วย
วันนี้เรามากันสามสี่ช่องนะเอาชิมกันทุกช่องเลย ไหนๆก็มาลุงตู่ใจดีเลี้ยงนะ
อันนี้ไม่เคย
ไม่เคย
ลองดู
เดี๋ยวต้องราดน้ำยำหน่อยคุณต้องโดนต้องโดนน้ำส้มตำหน่อย อืม มันเยอะจริง นี่เยิ้มๆเลยเอา street food เอา นี่
<laughs>
เป็นไงเป็นไง
อืมเป็นไงสตรีท
เป็นไง
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไงลุงตู่ใจดีบอกแล้ววันเนี้ย
<laughs>
มาเจอลุงตู่ลุงตู่ใจดี
สั่งได้นะครับ
อืม เผยมาอืม
ผมรอเข้าอยู่เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้กินเหลืออะไรที่ยังไม่ได้กินนะ
เข้าท่าไหม
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ได้ไหมครับ
มังคุดนี่เซอร์ไพรส์นะอร่อย
ใช่ไหม
เออไม่ไม่เคยกินมังคุดเลยอ่ะ
มันจะออกเปรี้ยวมันมังคุดมันจะเป็นมันจะมังคุดมันจะ
อืม
แล้วไปมันไปโดนน้ำตำจะอร่อยเลย
มีอมเปรี้ยวอมหวาน
เฮ้ย
ใช่
ลุงตู่
ครับ
ผมผมขอทำคลิปอันนี้อีกอันหนึ่ง
หมายความว่า
ทำคลิปอันนี้กิน
ตามผลไม้
อืม
อืม
ได้
ทำคลิปเดียว
เพราะว่ามันมัน
อืมเป็นไง
มันคือ
แล้วพี่ คิดได้ไงเราใส่
เออ
คือเราเลือก
ไอ้ไอ้มังคุดได้อ่ะ
คือเลือกผลไม้ไงพี่
อืม
ผลไม้รส คือคือตำผลไม้อะตำผลไม้มันจะออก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 สามรสถูกไหมครับไทยเปรี้ยวเค็มหวาน
อืม
อืม
เราก็จะตำอะไรดี
เฮ้ยว่ะ
เข้าท่านะ
เผ็ด
เออ
เดี๋ยวอันนี้ผมขอแย่งพี่แล้วกัน
เอาเลยเอาเลย สับปะรดก็มี เอาเลยสิบุ
พี่ของพี่นมนะฮะ
ผมผมว่านี่นะ
โอ้ย
อันนี้นะ
เอาไปขายชลบุรีตายทั้งแถบอ่ะชลบุรีอ่ะ
อร่อยจริง
อ่ะหนุ่มเมืองชล
มังคุดตำอ่ะ
หืม
ถ้ามีเมนูที่ชลบุรีนะตายทั้งชน
พอ
ผมว่า
ใส่ใส่ถ้วยไปนะพี่
อร่อยจริงนะไม่ได้อวย
เฮ้ยอร่อยอร่อยว่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยจริงไม่ได้อวยครับ
มันคิดได้ไงว่าใส่มังคุดได้อ่ะ
อืม
นั่นแหละ
เราต้องไม่เหมือนใครดิเราเป็น
ไม่เคยเห็น
อืม
ลุงอะ
ไม่เคยเห็นมีร้านไหนนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลุงตู่ยำ ต่อนะ
street food คิดว่าเท่าไหร่
บอกก่อนนะว่าเท่าไหร่
ดูป้ายเลยพี่
เนี่ยขายถูกยัง
ราคาตามป้าย
อันนี้เป็นตำอะไรครับลุงตู่
อ่าบัวปลาร้าครับรสไหลบัวปูปลาร้า
ไหลบัวปูปลาร้าเท่าไหร่ครับเมนูนี้
ใช่ สี่สิบ
สี่สิบบาท
ครับ ปลาร้านี่เราทำเองต้มเอง
อือหือ
เราไม่ใช่ปลาร้าขวด
นมกระนม
ใส่ถ้วยไปนะครับ
ไม่ใช่ของของใกล้มายัง
ร้านนั้นเหรอ ร้านลุงไทยอ่ะเขาเนี่ย ขายดีนะ
ขนมจีนหนึ่งนะครับ
ไม่เกรงใจแก
ขนมจีนหนึ่งเนาะเป็นห้าสิบครับขนมจีนเราถ้วยป่ะ
นึกออกปะรถเก๋งอะ
พี่ตำอะไรครับ ม้าล้าไหมม้าธรรมดา เผ็ด
ให้ดูให้ดูนี่นะแย่งกันกินอยู่นี่นะ
ครับ ม้าม้าธรรมดาไม่ไม่ล้าเป็นปูเนาะ
แย่งกันกิน เป็นไงเป็นไงรสชาติ
เผ็ดไหม
มามาใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลย
เป็นไง
ใส่ถ้วยใส่ถุง
นี่อันนี้มีเขาเรียกว่า
ครับ
มีหยกอบน้ำผึ้งแล้วก็เอาไอ้นี่ใส่เข้าไปนะ
อ่าตัวเนี้ยเนี่ย
เข้ากันไหม
ยังไม่ได้กิน
ใส่ถ้วยใส่ถุงนะโทษที
แต่คิดว่าเข้าอ่ะ
ด้วย
เอาเร็วๆเราจะไปดูตู่ทำยำแล้ว
ม้าล้า
อืมเป็นไง
แล้วก็เอาม้า
แล้วลุงตู่รับออกงานนอกข้างนอกไหม
อืมเป็นไงเป็นไง โอเค
ม้าหนึ่งม้าไทยเนาะเขียนม้าไทยไว้ก่อนแล้วก็บัวล้า
เฮ้ยเข้ากันว่ะ
เผ็ดกลางๆ
ใช่ไหม
คนรีบปิดคลิปแล้วมากินเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปปิดท้ายที่เมนูสุดท้ายนะ อันนี้ตำอะไรลุงตู่
อันนี้ปลาร้าเออบูบูเอ่อม้าปูม้าปูม้าปูม้า
ปูม้าไม่ล้า
ไม่หลา
โอเค
ครับ
แล้วลุงตู่ล้าหรือยัง
<laughs> ยังครับยังยังยัง
ฮะ ยังนะ
เราต้องสู้ครับ
เราต้องสู้นะครับ
ครับพี่
นี่ เดี๋ยวเราไปหน้าร้านดีกว่า
ในสี่ระดับเอา ระดับสาม เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะ
ไหนดูปูหน่อยโตโอ้โหปูตัวใหญ่มากนะนี่
ครับพี่ มันเรา ไซส์กลางๆมาไซส์เนี่ยพี่
ครกนี้เท่าไหร่นะลุงโต
ปูม้าแปดสิบพี่
แปดสิบบาทนะครับนึกว่าสี่สิบบาทอีก
สี่สิบไม่ได้พี่ปูม้าแพง
อืมนึกว่าผมนึกว่าสี่สิบบาทอีก
สงสารปูม้าเหอะ
สงสารปูมา
ครับไม่สงสารผม อุ้ยโทษโทษพี่โทษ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 ทีโทษที
อุ้ย
ครับพี่
นี่ปิดท้ายกันที่ครกนี้เลยนะครับ
ครับ
ลุงตู่นี่มองดีๆก็ยังไม่แก่นะ ฮะ
<laughs> ยัง
ทำไมเป็นลุงแล้ว
ยังยังครับหลานเยอะหลานมันตั้งให้
อ๋อหลานตั้งให้นะโอเค
ครับ
นี่จุกๆเลยขอดูใกล้ๆหน่อยลุงโต นี่นะบอกเลยว่าจุกทุกจานนะนี่นะ
ครับ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
หนึ่งครับ
subscribe
ครับพี่
ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะนี่ให้ดูป้ายร้านเลย พิกัดตลาดน้ำลำพญานะ อืม
หมาไทยบัวล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงตู่วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ ตลาดน้ำธรรมยาพี่
ตลาดน้ำลำพญาครับที่เก่าเวลาเดิมเลยนะ
ครับพี่ ใช่พี่
อืม
ไม่ได้รับพี่ ไม่ไหว